อีกแค่เพียง 2 เดือนจะหมดปี 2024 กันแล้วครับ ในเดือนที่ 10 ของปีแบบนี้มันก็เป็นเดือนที่ตรงกับเทศกาลวันปล่อยผีอย่าง Halloween แบบพอดีพอดี โดยที่ในเดือนตุลาคมนี้มันก็จะมีเกมไหนมาเขย่าขวัญสั่นประสาท หรือว่าจะเป็นเกม Triple A แบบไหนมากวาดเงินของเรา Gamer กันบ้าง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Gamer Inside และนี่คือเกมน่าเล่นประจำเดือนตุลาคม ปี 2024 เริ่มต้นเดือนแบบเดือดๆด้วยความสยองขวัญและก็ความมันกันก่อนเลยครับ อย่าง Kill Knight จากทีมผู้พัฒนา Playside เกมยิงแอคชั่นมุมมอง top-down shooter ในเรื่องจะเกี่ยวกับอัศวินที่ถูกสาปให้ทนทุกข์ทรมานชั่วนิรันดร์ที่ต้องใช้เหล่าศาสตราวุธในการทำลายล้างเหล่าฝูงปีศาจสุดชั่วร้าย และควบคุมปีศาจที่อยู่ในตัวคุณไปพร้อมกัน เตรียมไปเล่นกันได้ในวันที่ 3 ตุลาคมนี้ บน PlayStation 5 PlayStation 4 Xbox Series XS Xbox One Switch และ PC ผ่านหน้าร้านค้า Steam
Welcome to the underwater adventures of Patrick Star in Bikini Bottom.
โอ้ ใครอยู่ในบ้านสับปะรดใต้ทะเล SpongeBob SquarePants มาถึงอีกเกมครับ ที่จะพาทุกท่านได้ผ่อนคลายเครียดกันสักนิดหนึ่ง อย่าง SpongeBob SquarePants The Patrick Star Game จากทีมผู้พัฒนา PHL Collective เกมที่สร้างมาจากซีรีส์การ์ตูนยอดนิยมตลอดกาลของ Nickelodeon ซึ่งในครั้งนี้เราจะได้รับบทเป็นคู่หูสุดสมองนิ่มหรืออาจจะไม่มีอย่างปลาดาวสุดฮาเจ้าแพทริกนั่นเอง เจ้าแพทริกจะได้ออกไปป่วนเมืองเพื่อทำภารกิจต่างๆให้สำเร็จ เตรียมไปสร้างความโกลาหลใน Bikini Bottom กันได้ ในวันที่ 4 ตุลาคมบน PlayStation 5 PlayStation 4 Xbox Series XS Xbox One Switch และ PC ผ่านหน้าร้านค้า Steam
Roll into SpongeBob SquarePants, the Patrick Star Game.
What did you do?
Just messing around, man. It wasn't serious.
ได้เวลาหวีดสุดขีดอีกสักครั้งครับ เพราะ Until Dawn กลับมาแล้วในรูปแบบของ Remaster เกมจากผู้พัฒนา Ballistic Moon ที่ครั้งนี้พวกเขาได้ยกระดับภาพและเสียงของเกมให้มีความสยองขวัญมากยิ่งขึ้น โดย Until Dawn จะเป็นเกมเอาชีวิตรอด เล่าผ่านเรื่องราวที่ผู้เล่นจะสามารถกำหนดเส้นทางของตัวเอกได้ ไม่ว่าผู้เล่นจะเลือกทำอะไรก็ตาม มันก็อาจจะส่งผลกระทบไปยังสถานการณ์อื่นๆ ตามมาได้ด้วย เตรียมไปกรี๊ดกันได้ในวันที่ 4 ตุลาคมนี้บน PlayStation 5 และ PC ผ่านหน้าร้านค้า Steam ในราคา 1,990 บาท
What is that?
Only a few among my people can become spirit-born. As children, the most promising face judgment in the mist.
มาดู DLC แรกของมหากาฬซีรีส์ฆ่าล้างปีศาจกันบ้างอย่าง Diablo 4 Vessel of Hatred จากทีมพัฒนา Blizzard Entertainment ที่จะให้เหล่าผู้เล่นเข้าสู่บทต่อไปของ Diablo ในการออกผจญภัย และฆ่าล้างปีศาจณดินแดนใจกลางป่าดงดิบ ได้เวลาล้างเท้าด้วยเลือดปีศาจในวันที่ 8 ตุลาคมนี้บน PlayStation 5 PlayStation 4 Xbox Series XS Xbox One และ PC ผ่านหน้าร้านค้า Steam และ Battle.net ในราคาเริ่มต้น 1,399 บาท
James? Honey, did something happen to you? After we got separated in that long hallway?
แล้วก็รับกุญแจนี้ไป
Were you confusing me with someone else?
ครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เมืองหาผีอีกครั้งหนึ่ง และในครั้งนี้ Silent Hill 2 กลับมาอีกครั้งในรูปแบบของรีเมคจากทีมผู้พัฒนา Bloober Team โดยเรื่องราวจะเกี่ยวกับเจมส์ซันเดอร์แลนด์ที่ตัวของเขาได้กลับไปสืบหาถึงจดหมายจากภรรยาผู้ล่วงลับของเขา และกลับไปยังเมืองที่พวกเขาเคยสร้างความทรงจำเอาไว้อย่างเมือง Silent Hill ฝ่าดงหมอกหลอกหลอนทุกอณูเผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดไขปริศนา และตามหาเบาะแสของภรรยาของเจมส์กันได้ ในวันที่ 8 ตุลาคมนี้บน PlayStation 5 PC ผ่านหน้าร้านค้า Steam ในราคาเริ่มต้นที่ 2,147 บาท ในข้อเสียงคนชอบไดโนเสาร์กันหน่อยครับ ยกค้างไว้ไงเอาลงได้แล้ว แล้วก็ไปลองเล่นกับเกม Amber Isle จากทีมผู้พัฒนา Amber Tail Games เกมที่จะพาคุณได้ไปเปิดร้านขายของเล็กๆ ในหมู่บ้านที่เต็มไปด้วยบรรดาไดโนเสาร์สุดน่ารักมากหน้าหลายตา เตรียมไปอัปเกรดร้านผูกมิตรกับผองเพื่อนใหม่ และปรับปรุงหมู่บ้านให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ในวันที่ 10 ตุลาคมนี้บน PC ผ่านหน้าร้านค้า Steam ในราคาเริ่มต้น 750 บาท แล้วก็นานๆทีจะมีเกมแนว JRPG Classic มาให้เล่นกันครับ กับ Sky Oceans Wings For Hire จากทีมพัฒนา Octato Studio ตัวเกมจะเน้นการต่อสู้ในรูปแบบของ Turn Based ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นกัปตันที่จะต้องรวบรวมกลุ่มโจรสลัดท้องนภาเพื่อออกเดินทางสู่โลกกว้างที่รอพวกเขาอยู่ เตรียมไปเล่นกันได้ในวันที่ 10 ตุลาคมนี้บนคอนโซลและ PC ผ่านหน้าร้านค้า Steam
I can't do it without you guys.
Attack when you're ready.
Just as planned. A for effort, at least.
Oh, you gonna cry?
แล้วก็มาถึงอีกหนึ่งเกมครับ คือมันเป็นเกมที่แฟนๆ Dragon Ball เขารอคอยกันครับสำหรับ Dragon Ball Sparking Zero จากผู้พัฒนา Spike Chunsoft เกมที่จะได้สืบทอดระบบต่อสู้ดั้งเดิมของซีรีส์บูโดไคเทนไคชิ แล้วก็มาพร้อมกับการยกระดับการต่อสู้แบบใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อนครับ พร้อมกับตัวละครที่ให้เลือกเล่นและรวมร่างได้ถึง 690 ตัวละครเลยทีเดียว ไปปล่อยพลังคลื่นเต่ากันได้ในวันที่ 11 ตุลาคมนี้ บน PlayStation 5 Xbox Series XS และ PC ผ่านหน้าร้านค้า Steam ในราคาเริ่มต้นที่ 1,890 บาท
In the whole universe!
From the moment those doors open up, everything
จากนั้นก็มาสวมบททหารกล้า แล้วก็ไปล้างบางแมลงที่น่ารังเกียจได้ใน Starship Trooper Extermination จากผู้พัฒนา Off-World เกม FPS จากภาพยนตร์ชื่อดังที่สามารถเล่นได้ด้วยกันสูงสุดถึง 16 คน คว้าปืนไรเฟิลของคุณหรือว่าจะเอาอาวุธอะไรก็ได้ครับทวงคืนดาวเคราะห์จากแมลงได้แล้วในวันที่ 11 ตุลาคมนี้ บน PlayStation 5 Xbox Series XS และ PC ผ่านหน้าร้านค้า Steam ในราคา 590 บาท
Extraction complete. Third wave ready, Command.
3, 2, 1. Let the galactic trials begin.
และเหล่าสาวก Transformer มารวมตัวกันตรงนี้ครับ กับ Transformers Galactic Trials จากทีมผู้พัฒนา 3D Cloud เกม arcade ที่จะมีทั้งการแข่งรถและต่อสู้กับเหล่าหุ่นยนต์ พร้อมกับไปผนึกพลังเพื่อแย่งชิง Prime Relic และปกป้องอนาคตของดาวไซเบอร์ตรอนกันได้ ในวันที่ 11 ตุลาคมนี้บน PlayStation 5 PlayStation 4 Xbox Series XS Xbox One Switch และ PC ผ่านหน้าร้านค้า Steam
Transformers Galactic Trials.
มาต่อกันที่เกมเต้นประจำปีของ Ubisoft กันบ้างครับ กับ Just Dance 2025 Edition ผลงานรังสรรค์ของผู้พัฒนา Ubisoft Paris เกมเต้นตามจังหวะมันๆที่สามารถเล่นได้ทั้งปาร์ตี้ ใช้ในการออกกำลังกายหรือแม้แต่ใช้ในการสร้างช่วงเวลาพิเศษกับครอบครัว ซึ่งในภาค 2025 Edition ในครั้งนี้เนี่ย ตัวเกมก็ได้เพิ่มเพลงใหม่พร้อมท่าเต้นสูงถึง 40 เพลง เตรียมไปโยกตามจังหวะมันๆกันได้ในวันที่ 15 ตุลาคม บน PlayStation 5 Xbox Series XS และ Switch ในราคา 1,890 บาท
Them good times, good times. Got your hands in the air, but you just can't touch me now.
Through the endless tides of time, they've come
มาดูส่วนเสริมสุดยิ่งใหญ่กันอีกสักเกมครับ กับ New World Aeternum ส่วนเสริมตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวใหม่ที่จะพาให้เหล่าผู้เล่นได้สามารถออกสำรวจโลกอันกว้างใหญ่ และก็สวยงามมากกว่าเดิม แถมอย่างเปิดกว้างด้วย แล้วก็รอคอยการค้นพบความจริงอันลึกลับของเกาะนิรันดร์พร้อมทั้งเหล่าผู้อยู่อาศัยอันแปลกประหลาดบนเกาะ เตรียมไปวนลูปชีวิตกันได้ในวันที่ 15 ตุลาคมนี้บน PlayStation 5 Xbox Series XS และ PC ส่วนเกมต่อไปก็เกมนี้เงียบเอาไว้ให้ดีครับพวกมันได้ยินคุณทุกฝีก้าวเลยพอละ กับเกม A Quiet Place: The Road Ahead จากทีมผู้พัฒนา Stormind Games เกมสยองขวัญเอาชีวิตรอดดำเนินเนื้อเรื่องในโลกหลังหายนะล้างโลกของแฟรนไชส์ภาพยนตร์ A Quiet Place ในเกมนี้ผู้เล่นจะได้พบกับความตึงเครียดในการเอาชีวิตรอดท่ามกลางสิ่งมีชีวิตจากต่างดาวที่ไวต่อเสียง ซึ่งตัวเกมก็เน้นไปที่การลอบเร้นการไขปริศนาและการบริหารทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดจำเขี่ย เตรียมตัวเผชิญหน้ากับความกลัวจากเหล่าเอเลี่ยนที่พร้อมจะเขย่าคุณได้แล้วในวันที่ 17 ตุลาคมนี้บน PlayStation 5 Xbox Series XS และ PC ผ่านหน้าร้านค้า Steam ในราคา 590 บาท มาดูกันที่เกมใหม่จากทางฝั่งปูนี้กันบ้างครับกับ Super Mario Party Jamboree ผลงานจากทีมผู้พัฒนา Nintendo Cube เกมใหม่ในซีรีส์ของ Mario Party ที่ขึ้นชื่อเรื่องของการ มอบประสบการณ์เกมปาร์ตี้สุดคลาสสิกแล้วก็สามัคคีกันดีในหมู่ผู้เล่นนะครับ ซึ่งในภาคนี้ตัวเกมจะประกอบไปด้วยมินิเกมถึง 110 เกมกันเลยทีเดียวครับ ซึ่งมากที่สุดในเกม Mario Party พร้อมด้วยรูปแบบการเล่นตามสไตล์ของ Mario Party เลยครับที่ผู้เล่นจะต้องทอยลูกเต๋าเพื่อเคลื่อนที่บนกระดานแล้วก็รวบรวมดวงดาวมินิเกมต่างๆ เพื่อเหยียบหัวชาวบ้านให้มาได้ <coughs> หมายถึงเพื่อเป็นผู้ชนะนะครับ ไปเรียกเพื่อนๆมาเล่นด้วยกันได้ในวันที่ 17 ตุลาคมนี้บน Switch เท่านั้นในราคา 1,690 บาท
When Super Mario Party Jamboree launches on Nintendo Switch October 17th.
You fought
Five are the final vestiges of
มาดูเกมหุ่นรบแบบสร้างเมืองกันบ้างดีกว่าครับ กับ Mech Warrior 5 Clans จากทีมผู้พัฒนา Piranha Games เกมภาคล่าสุดของซีรีส์ Mech Warrior ที่เดินทางมาอย่างยาวนาน ถูกรังสรรค์โดย Unreal Engine 5 ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นนักบินหนุ่มของกลุ่ม Smoke Jaguar ในช่วงของการรุกรานของกลุ่ม Inner Sphere ในปี 3050 ผู้เล่นจะได้บังคับหุ่นรบขนาดยักษ์เพื่อเข้าร่วมการต่อสู้ที่มีความท้าทายและหลากหลาย อีกทั้งยังสามารถปรับแต่งหุ่นรบอาวุธและอุปกรณ์ต่างๆ ได้อีกด้วย อาละวาดกันได้ในวันที่ 17 ตุลาคมนี้บน PlayStation 5 PlayStation 4 Xbox Series XS Xbox One และ PC ผ่านหน้าร้านค้า Steam
History. May Kerensky look over your glorious rise.
มาดูเกม Triple A เกมใหม่จากทาง Bandai กันบ้างครับ กับ Unknown 9 Awakening จากผู้พัฒนา Reflector Entertainment เกมแอคชั่นผจญภัยมุมมองบุคคลที่ 3 ที่จะเล่นเป็นหญิงสาวที่ชื่อว่าฮารุน่าตัวเอกสาวที่มีพลังลึกลับในการเชื่อมโยงมิติที่เรียกกันว่า The Fold ตัวเกมจะเล่าเรื่องราวของการแก้แค้น หลังจากที่ฮารุน่าต้องสูญเสียบุคคลสำคัญของเธอไป อีกทั้งตัวเกมยังอยู่ในจักรวาลของ Unknown 9 อีกด้วย เตรียมตัวออกสำรวจต่อสู้และลอบเร้นกันได้ในวันที่ 18 ตุลาคมนี้ บน PlayStation 5 PlayStation 4 Xbox Series XS Xbox One และ PC ผ่านหน้าร้านค้า Steam ในราคาเริ่มต้นที่ 1,490 บาท
To the unknown.
แล้วก็ต่อมาได้เวลาบูชาโอกอกันครับ กับ Worshippers of Cthulhu จากทีมผู้พัฒนา Crazy Goat Games เกมแนววางแผนสร้างเมืองที่อิงมาจากผลงานของ HP Lovecraft ผู้เล่นจะได้สวมบทบาทเป็นหัวหน้าลัทธิที่มุ่งเน้นในการปลุกเทพเจ้าโบราณอย่างคทูลูและเดกอนขึ้นมา อีกทั้งผู้เล่นจะต้องจัดการกับสาวกผู้ติดตาม การทำพิธีกรรม และการตัดสินใจเพื่อกำหนดชะตาของลัทธิของคุณ ไปบูชากันได้ในวันที่ 21 ตุลาคมนี้ บน PC ผ่านหน้าร้านค้า Steam
There was a time when the Seven Heroes embodied that moniker. They rose to action.
มาต่อกันที่เกม RPG คลาสสิกจากปี 1993 ที่ได้ถูกนำมาทำใหม่กันครับ กับ Romancing Saga 2 Revenge of the Seven จากทีมพัฒนา Square Enix และ Scene ตัวเกมมีฉากหลังเป็นโลกที่จักรวรรดิวาเรน ได้ต่อสู้กับเหล่าฮีโร่ในตำนานทั้ง 7 คน ซึ่งเกมนี้จะมีจุดชูโรงก็คือเนื้อเรื่องที่สามารถเล่าต่อได้หลายชั่วอายุคน โดยจักรพรรดิองค์ใหม่จะสามารถสืบทอดตำแหน่งต่อจากจักรพรรดิองค์ก่อนได้ ผ่านระบบการสืบทอดอำนาจ ซึ่งช่วยให้ผู้เล่นสามารถถ่ายทอดความสามารถและพลังต่อถึงกันได้ และในตัวเกมเวอร์ชันนี้ก็จะมีการผสมผสานระหว่างองค์ประกอบ RPG แบบคลาสสิกเลย เข้ากับระบบการเล่นแบบทันสมัย ที่จะทำให้ผู้เล่นทั้งหน้าใหม่และก็แฟนๆหน้าเก่าของเกมต้นฉบับเนี่ยสามารถเข้าถึงกันได้ ตัวเกมยังได้นักแต่งเพลงภาคดั้งเดิมอย่างเคนจิอิโตะกลับมาประพันธ์เพลงประกอบให้กับเกมภาคนี้อีกเหมือนเดิมครับ ไปสร้างตำนานกันได้ในวันที่ 24 ตุลาคมนี้บน PlayStation 5 PlayStation 4 Switch และ PC ผ่านหน้าร้านค้า Steam ในราคา 1,691 บาท
Once and for all!
しんのすけ、しんのすけ。
เจอเกมตึงๆมาเยอะแล้วมาเปลี่ยนเป็นเกมน่ารักน่ารักกันบ้างดีกว่าครับ กับชินจัง Shiro and the Cold Town จากทีมผู้พัฒนา HAND เกมจากอนิเมะชื่อดังของคนญี่ปุ่น ที่คนไทยอย่างเราๆน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดี มาในครั้งนี้ชินจังจะได้ออกผจญภัยในเมืองอันเงียบสงบ อย่างในหมู่บ้านอาคิตะ และเมืองอีกมิติอย่างโคทาวน์ เตรียมออกไปวิ่งเล่นเขย่าตูดแล้วก็หาช็อกโกบีกิน กับชินจังกันได้ในวันที่ 24 ตุลาคมนี้บน Switch และ PC ผ่านหน้าร้านค้า Steam
クレヨンしんちゃん、墨の町の白。
แล้วก็มาถึงเกมที่ทุกคนรอคอยกันครับกับ Call of Duty Black Ops 6 จากทีมผู้พัฒนา Treyarch เกมภาคใหม่ล่าสุดของแฟรนไชส์เกมเดินหน้ายิงดะสุดโด่งดังอย่าง Call of Duty ที่ในภาคนี้จะดำเนินเรื่องราวต่อจากภาค Cold War เสริมทัพด้วยตัวละครใหม่อย่าง Troy Marshall และ Jane Harrow พร้อมกับตัวละครหน้าเก่าที่คุ้นเคยอย่าง Frank Woods ที่ผู้เล่นน่าจะได้สัมผัสกับภารกิจต่างๆ มากมาย รวมถึงปฏิบัติการลับและการต่อสู้ในรูปแบบของสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย มาพร้อมกับระบบการเคลื่อนไหวทุกทิศทางหรือว่า Omnidirectional Movement ที่จะช่วยให้ผู้เล่นสามารถเคลื่อนไหวในการต่อสู้ได้อย่างคล่องแคล่วขึ้น โหมดผู้เล่นหลายคนเนี่ยก็จะมีแผนที่ใหม่ถึง 16 แผนที่ และรวมไปถึงโหมดซอมบี้แบบคลาสสิกที่หลายคนรอคอยกันอยู่ ได้เวลามันกันได้แล้วในวันที่ 25 ตุลาคมนี้บน PlayStation 5 PlayStation 4 Xbox Series XS Xbox One และ PC ผ่านหน้าร้านค้า Steam ในราคาเริ่มต้นที่ 2,449 บาท
May God continue to bless the United States of America.
แล้วก็มาถึงเกมสุดที่รักของแฟนๆ Sonic กันบ้างครับ กับ Sonic Shadow Generations จากทีมผู้พัฒนา Sonic Team Sonic X Shadow Generation เกม crossover ที่จะผสมผสานรูปแบบการเล่นของ Sonic แบบคลาสสิกและก็แบบทันสมัยมาไว้ด้วยกันครับ มาพร้อมกับเนื้อเรื่องของ Shadow the Hedgehog ที่ผู้เล่นจะได้ดำดิ่งสู่เรื่องราวเบื้องหลังของ Shadow ตัวเกมจะมาพร้อมกับด่านใหม่ๆที่ Shadow จะใช้พลังเพื่อการต่อสู้กับบอสตัวใหญ่ๆ และก็ตัวใหม่อย่าง Black Doom ได้เวลาสับตีนแตกกันแล้วในวันที่ 25 ตุลาคมนี้บน PlayStation 5 PlayStation 4 Xbox Series XS Xbox One Switch และ PC ผ่านหน้าร้านค้า Steam ในราคาเริ่มต้นที่ 1,290 บาท ถัดมากับเกมที่เพิ่งลงในฝั่ง global กันบ้างครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็วางจำหน่ายในญี่ปุ่นมาได้สักพักกับ Ys 10 Nordics จากทีมพัฒนา Nihon Falcom เกมภาคล่าสุดในซีรีส์ Ys ที่ดำเนินมาอย่างยาวนาน เนื้อเรื่องในภาคนี้จะเล่าถึงเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในทะเลทางตอนเหนือของอ่าวโอเปเลีย ที่ตัวเอกของเราอย่างอดอลคริสตินนั้น เป็นนักผจญภัยชื่อดังเหมือนเดิม ตัวเกมในภาคนี้จะชูจุดเด่นในการออกสำรวจทะเลและการต่อสู้ทางเรือ ซึ่งเป็นครั้งแรกของซีรีส์นี้ อีกทั้งในภาคนี้นะครับ ผู้เล่นสามารถบังคับตัวละครที่เล่นได้แค่เพียง 2 ตัวเท่านั้น นั่นก็คืออดอลและคาจา เตรียมตัวออกไปผจญภัยในท้องทะเลอันกว้างอย่างนี้ก็ได้ ในวันที่ 16 ตุลาคมนี้ บน PlayStation 5 PlayStation 4 Switch และ PC ผ่านหน้าร้านค้า Steam
Coming October 25th, 2024, to PlayStation 4 and PlayStation 5.
I swore I'd never use my power again. But 2 nights ago,
ย้อนวันๆกันสักนิดครับ ให้หวนคิดถึงแบบของเก่าๆกันอีกครั้งหนึ่ง
my friend's body in the woods.
กับ Life is Strange Double Exposure จากทีมพัฒนา Deck 9 Games ซึ่งในภาคนี้จะกลับมาดำเนินอยู่ในเส้นเรื่องของ Max Caulfield
Can I still hear
ในวงเล็บอีกครั้งกัน
voice?
ซึ่งตัวเกมจะตั้งอยู่หลังเหตุการณ์ต่างๆที่ Arcadia Bay ซึ่งในภาคนี้เนี่ย Max จะต้องใช้ทุกวิถีทาง พยายามในการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ฆาตกรรมของซาฟีเพื่อนใหม่ของเธอ แม็กซ์จะได้ใช้ความสามารถที่ค้นพบในระหว่างการเดินทางข้ามเส้นเวลาแบบคู่ขนานกัน ใครบอกคุณไม่มีเวลาแต่เกมนี้มีเวลาให้คุณ และไขปริศนาทั้งสองเส้นเวลาเพื่อค้นหาเบาะแส และป้องกันการเสียชีวิตของซาฟีในวันที่ 19 ตุลาคมนี้บน PlayStation 5 Xbox Series XS และ PC ผ่านหน้าร้านค้า Steam ในราคาเริ่มต้น 1,691 บาท จากนี้ก็มาเขย่าขวัญในช่วงปลายเดือนกันดีกว่าครับ กับ Post Trauma จากทีมผู้พัฒนา Red Soul Games เกมสยองเอาชีวิตรอดที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกมคลาสสิกยุค 90 ที่ผู้เล่นจะตื่นขึ้นมาแล้วก็พบว่าเอ้ยตัวเองกำลังอยู่ในท่ามกลางความเป็นจริงอันบิดเบี้ยว และเต็มไปด้วยปริศนาที่ยากจะเข้าใจ พร้อมกับฝันร้ายที่ไม่อาจจะบรรยายได้นี้ ก็จะมาหลอกหลอนอยู่เสมอ ไปพบกับฝันร้ายกันได้ในวันที่ 29 ตุลาคมนี้บน PlayStation 5 Xbox Series XS และ PC ผ่านร้านค้า Steam
It's time.
You have no idea what you have done.
ถัดมาก็เป็นภาคที่ 4 ของซีรีส์เกม Dragon Age ซึ่งเป็นเกมที่รักเหมือนกันนะครับของ BioWare แล้วก็ตัวของ Dragon Age The Veilguard นั้น มาจากทีมผู้สร้าง BioWare ที่ตัวเกมตอนนี้น่าจะพาเหล่าผู้เล่นไปสู่การต่อสู้เพื่อหยุดยั้งศัตรูที่พยายามจะทำลายเวล ซึ่งปัจจุบันนี้เวลเนี่ยกลายเป็นกำแพงกั้นระหว่างโลกนำเสนอด้วยระบบการต่อสู้แบบใหม่ที่เน้นการโจมตีที่มี dynamic มากขึ้น เตรียมออกไปปกป้องโลกใบนี้กันได้ในวันที่ 31 ตุลาคม บน PlayStation 5 Xbox Series XS และ PC ผ่านหน้าร้านค้า Steam ในราคาเริ่มต้นที่ 1,599 บาท
The bullet train is here. Hell monkey.
มาถล่มปีศาจแบบเน้นๆในวันสุดท้ายของเดือนกันครับ กับ Shadow of the Damned Hell Remastered จากทีมผู้พัฒนา Grasshopper Manufacture เกมแอคชั่นผจญภัยจากปี 2011 นี้ได้ถูกนำมา remaster ใหม่ ตัวเกมจะเล่าถึงการเดินทางของกราเซีย ฮอสเปอร์ ที่เต็มไปด้วยความรักและความเกลียดชัง ในเส้นทางการดำดิ่งสู่ยมโลกเพื่อชิงตัวพอล่าคนรักของเขากลับมา เลื่อยยนต์ซองแฝดหรือว่าไม้ตะพดก็สามารถเอามาไล่เชือดปีศาจเพื่อช่วยเจ้าหญิงกันได้ในวันที่ 31 ตุลาคมนี้บน PlayStation 5 PlayStation 4 Xbox Series XS Xbox One Switch และ PC ผ่านร้านค้า Steam เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเดือนปล่อยผีอย่างเดือนตุลาคมแบบนี้ เรียกว่ามีเกมที่ชวนให้เสียตังค์ทั้งนั้นเลย แล้วทุกท่านล่ะครับสนใจเกมไหนกันเป็นพิเศษ มาเล่าให้เราฟังกันหน่อยครับ หรือว่าจะป้ายยาเกมอื่นที่ไม่ได้อยู่ใน list นี้ก็สามารถทำได้ครับ สัญญาว่าจะอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบพระคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราต่อไป รักนอนรักนานๆนะเจ้า หรือว่าถ้าใครอยากสนับสนุนพวกเราจริงๆก็สามารถกดปุ่มสมัครสมาชิกได้เพียงเดือนละ 50 บาทเท่านั้น สำหรับในวิดีโอหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรไม่ว่าเราก็ Subscribe และสั่นกระดิ่งทิ้งด้วยละครับ พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ